ไอ้พวกสิบแปดพวกกูไอ้พวกสารเลวพวกเนี้ยผมผมบอกไว้เลยว่า มันเป็นมิจฉาชีพนะ มันเป็นมิจฉาชีพ สิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำ เอฟ ซี ทุกท่านก็คือว่า อย่าเป็นคนโอนเงินเร็วโอนเงินไวศึกษาให้รอบคอบเงินห้าบาทสิบบาทท่านจะโอนไปช่วยเรื่องอะไรท่านต้องเอาไปพิจารณาดู อย่าเป็นคนโอนเงินเร็วโอนเงินไปเพราะว่าสงสารเพราะว่าเอ็นดูเขา ท่านต้องพิจารณาท่านต้องให้เงินให้ค่ากับเงินที่ท่านจะโอนไป ห้าร้อยพันหนึ่งผมถามเธอว่า เราโอนเงินไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะถึง จะถึงเขาเรียกว่าจะได้ในสิ่งที่เราแบบอยากได้ไหมเราจะให้เขาอ่ะแต่เราเห็นว่าเขาเขาน่าสงสารเราโอนไปให้แต่บางทีเขาไม่น่าสงสารเลยในชีวิตจริงอ่ะ มันก็ไม่ควรโอน เงินห้าร้อยบาทเงินหนึ่งพันบาทของท่านน่ะบางทีท่านไปโรงเรียนที่แบบเขายากไร้โรงเรียนที่เขาแลนแค้นโรงเรียนที่เขาทุรกันดารเราเอาเงินไปให้ครูใหญ่ไปซื้อกับข้าวไปซื้อ เครื่อง ที่อยู่อาศัยไปไปซื้อแบบเสื้อผ้าซื้อหนังสือ เราไปให้ด้วยตนเอง อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่มันได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันเราได้ทำเราได้เห็นเราว่าเราเห็นเงินของเราที่เราให้ไปเนี่ยมันเกิดคุณประโยชน์ดีกว่าที่จะมาเรามาโอนแบบอยู่ดีก็โอนโอนไปโอนไปโอนไปโดยที่ เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันได้ผลไหม แต่ผมบอกเลยว่าถ้าท่านโอนเงินมาให้พวกสิบแปดมงกุฎให้พวกมิจฉาชีพนะมันเป็นการสนับสนุนทำให้สังคมเราเนี่ยมันอยู่ลำบากแต่มันอยู่ลำบากมากนะ มันเป็นการสนับสนุนพวกโจรนะ แล้วผมถามหน่อยเถอะว่า มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย ผมอ่ะผมยอมรับว่าผมเคยเปิดบริจาคครั้งเดียว เปิดบริจาคในนามบัญชีของแม่ชมพู่ เพื่อที่จะเอาเงินเอาเงินก้อนนั้นมาช่วยงานศพของหลานผม แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคเงินเข้าตอนนั้นประมาณ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ นะแม่ชมพู่เขาก็เอาไป statement มาโชว์ให้ เอฟ ซี ดูแล้วแล้วไม่เคยทำอีกเลย แต่ด้วยความจำเป็นเพราะว่าครอบครัวเราไม่มีเงิน เราไม่มีเงินที่จะมาทำ เขาเรียกว่านะมาจัดงานศพน้องเพราะว่าวันหนึ่งนะครับ แค่ซื้อกับข้าวให้เจ้าหน้าที่เขานะ่ะวันละสามหมื่นสามหมื่นห้านะ ซื้อกับข้าวซื้อไก่ซื้อนั่นซื้อนี่มาทอดให้เจ้าหน้าที่เขาแบบไปตามหาซื้อน้ำซื้ออะไรอ่ะ นะครับวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเราต้องมีค่าใช้จ่ายวันละสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าเราไม่มีเงินนะ คุณอาจจะเห็นว่าเออคนนั้นคนนี้มาช่วยแต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนั้นค่ากับข้าวค่านั้นค่านี่มันมีอยู่ในนั้นนะครับอันนี้คือความจริง แล้ววันที่ไปรับศพน้องอยู่ที่จังหวัดอุบลนะ พวกผมไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ที่จะมาจัดงานช่วยงานงานศพน้อง ผมก็เลยว่าเออ เอ้ยมีคนเข้ามาติดต่อว่าจะช่วยห้าสิบบาทร้อยหนึ่งผมก็เลยโพสต์ไปในในเฟซส่วนตัวของผมผมไม่ได้เปิดเปิดรับบริจาคจากช่องทีวีช่องอะไรเลย เปิดในช่อง Facebook Facebook ส่วนตัวของผมเอง แล้วไม่ได้ใช่บัญชีของน้าแตเลย มันเป็นบัญชีของแม่เขา จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนมาด่าผมว่าเอ้ยมึงได้เท่าไหร่มึงได้เท่าไหร่ก็มันไม่ใช่บัญชีผมไง ผมไม่เคยเปิดรับบริจาคในบัญชีผมเลยแต่ผมผมทำเพราะอะไร ก็วันนั้นเราไม่มีเงินที่จะมาจัดงานงานศพให้ให้หลานผม จากนั้นเราก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยแค่ทำแค่ครั้งเดียว แล้วผมถามเลยครับว่าทุกวันนี้เนี่ย มันเปิดรับบริจาคกันบ่อยเกินไปไหม เปิดรับบริจาคจนแบบ เอ อาร์ อะไรก็เปิดรับบริจาคเปิดรับบริจาคช่วยช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยนั่นช่วยนี่ผมรู้สึกว่า ผมถามเลยครับว่าพวกท่านรู้จักรู้จักคนอยู่ในหมู่บ้านกกอกรู้จักพวกผมเพราะมาจากคดีของน้องชมพู่ใช่ไหมล่ะ นี่ผมถามเลยครับว่านี่เป็นการแอบอ้าง หาเงินหาทองหายอดวิวมาจากคดีของของน้องใช่ไหม มีใครสักคนแบบว่า เออได้เงินได้ทองได้นั่นได้นี่มาจะทำอะไรให้ กับหลานผมไหมไม่มี ไม่มี มีแต่มาใส่ร้ายป้ายสี แม้แต่ไอ้พวกสารเลวไอ้พวกไอ้เตี้ยไอ้อีดักดำ เนี่ยพวกคุณรู้จักมันมาจากไหนมาจากคดีน้อง มันได้เงินได้ทองมาเพราะอะไร เพราะมันเพราะมันมาเสือกเรื่องคดี แล้วมันเคยทำอะไรให้ให้หลานผมบ้าง มันเคยมาบ้านกกอกแล้วมันไปทำนั่นทำนี่ซื้อขนมซื้ออะไรไม่ให้ให้หลานผมไม่ที่ทาส มันไม่เคยทำ แต่มันหาเงินล้วนๆ ผมถามเลยไอ้มุนฮีอ่ะมึงทำอะไรไหมมึงมาหาเกาะกระแสมึงมาเกาะกระแส เกาะกระแสเขาแล้วมึงมึงมาอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหมึงฟ้องคนนั้นคนนี้โถยไม่ใช่หรอกมึงมาหาเงิน สุดท้ายพอเรื่องมันจวนตัวมึงมึงก็กราบตีไปไงมึงก็วิ่งหนี มึงไม่เคยทำอะไรให้กับหลานกูเลย แต่สิ่งที่ผมออกมาพูดทุกวันนี้เพราะอะไรผมต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลานผม ไม่ว่าพ่อแม่เขาจะเห็นดีเห็นงามไม่ผมไม่ทราบผมไม่สนแต่ในฐานะเราเป็นน้า เราเป็นน้าเราออกมาพูดตรงนี้ ผมไม่ได้สนหรอกว่าเออใครจะด่าผมแต่ว่าผมไม่เคยบอก ใครอยากด่าด่าผมมาเลยด่าผมมาเลยอยากด่าด่ามาเลยผมไม่สน เพราะอยู่ตรงนี้ผมรู้ว่าแม่งคนเกลียดกูเยอะ แต่สิ่งหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้คืออะไร ผมต้องการเรียกร้องว่า ใคร มันทำหลานผม มันต้องออกมารับผิดชอบ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้ามึงจำไว้ ทุกวันนี้มึงเสพสุขมึงเสพสุขไป วันหนึ่งมึงต้องมารับกรรมในสิ่งที่มึงทำไว้
ครับเมื่อกี้ก็ได้ฟังน้าแต่คุยน้าแต่พูดไปแล้ว ว่า ให้ เอฟ ซี ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้โอนต่างกันเร็ว ไม่ใช่พอรู้เรื่องอะไรแล้วก็โอนกันไปเลย นะ จริงๆเราก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรกันเลย แต่อยู่ๆ มันก็เหมือนกับว่าเรารู้จักกันมาเนิ่นนาน ไม่รู้รู้จักกันแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ มีการโอนเงินให้กันมา ทำ อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะช่วยเหลือ ซึ่งคดีน้องชมพู่เนี่ยเป็นคดีที่ประหลาดไปสักอย่างหนึ่ง ประหลาดไป เป็นคดีประหลาดว่ากันเถอะว่ามีคน ติดตามกันเยอะแยะมากมายทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วย นะ เรียกว่ามีทั้งวงแหวน วงแหวนแหวนวงนอกแล้วก็แหวนวงในด้วยนะเออก็ว่ากันไปนะตรงกลางก็เป็นดาวพระเสาร์ <laughs> ตรงกลางเป็นดาวพระเสาร์ เนี่ยทางน้าแต่ก็ได้ออกมาพูดมาคุยแล้วว่า ให้ใจเย็นๆไว้ก่อนอย่าอย่าเพิ่งโอนเพราะเงินแต่ละบาทเนี่ยไม่ว่าจะน้อยมากเนี่ยมันก็มีค่าสำหรับเราเองถ้าเราอยากจะทำบุญเนี่ย ไปทำที่ไหนก็ได้ ทำที่วัดก็ได้ทำกับใครก็ได้ทำกับโรงเรียนก็ได้ อ่า แต่ไม่ใช่ว่า โอนให้ ก็บอกว่าโอนก็โอนทันทีโดยที่ว่าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเขาโอนแล้ว โอนไปไหนทำอะไรยังไง ถ้าเราโอนเงินหรือให้เงินคน คนไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไปทำในสิ่งประโยชน์เนี่ยถือว่าได้บุญกุศล การเงินนี่ไม่ใช่ว่าเราโอนให้ไปแล้วเนี่ย เขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้เนี่ยแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราให้ไปแล้วมันเป็นบุญแล้วมันไม่ใช่นะ ถ้าเขาเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเนี้ย มันก็ไม่ได้บุญอะไรเลย อย่างยกตัวอย่างดูที่ว่าพอเราโอนเงินเขา เอาไปให้เขาเนี่ยเงินที่เราให้เขาในลักษณะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไปซื้อของซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ซื้อของไม่ว่ากันนะ โอนให้แล้วดูเขาเอาไปทำอะไรบ้างเอาไปกิน เอาไปกินของกินอาหารแพงๆกิน อ่า กินกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ กินกุ้งตัวใหญ่ๆ กันหรือเปล่าอ่า ไปเที่ยวร้านอาหารไปเที่ยวห้องอาหารไปเที่ยวเต้นร้องเพลง อ่าสนุกเฮฮามีแสงสีเสียงอย่างนี้ถามว่าได้บุญไหม ถามว่าได้บุญไหม ไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเราเอาเงินนั้นมาถวายพระอย่างนี้พระก็เอาไปเสียน้ำค่าน้ำค่าไฟ หรือค่าอะไรที่ ชาวบ้านเขามานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมให้เราเปิดไฟเปิด พัดลมอย่างนี้ทางวัดก็เอาเงินเนี้ยไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าพัดลม นู่นนี่นั่นอย่างนี้ได้บุญกุศลแรง อ่าอย่างนี้นี่ยกตัวอย่างง่ายๆ แต่ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักแต่ทำไมต้องมาโอนให้กันเนี่ยเหมือนน้าแต่บอกแล้วว่า ต้องคิดยั่งใจดูสักนิดหนึ่ง หรือว่ามีเงินกันมากใช่ไหม อดมั่งอดมีกันใช่ไหม ถ้าอยากจะโอน ก็โอนกันมาเลยครับ <laughs> น้าเดชเชียร์เต็มที่สายโอนโอนไปเลยถ้าคิดว่าเฮ้ย การโอนแล้วมันมันได้บุญได้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนี้เราชอบคนนี้เรารัก ก็โอนกันไปเลยครับ เอฟ ซี ไม่ว่าอะไร เพราะว่าเป็นเงินของท่าน ท่านจะโอนให้ใครยังไง ก็ได้ เออ แต่ถ้าคิดดูให้ดีนะ เราอุตส่าห์ทำงานเนี่ย ได้เงินมา แต่ละบาทแต่ละเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่ มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยแล้วอยู่ๆเราเอาไปให้คนนู้นคนนี้คนนั้น ทำไมเราไม่เอาเอาไปใช้ซื้อนู้นซื้อนี้หรือให้ลูกหลานของเราก็ได้นี่ใช่ไหมอยากจะให้ หรือคิดว่าถ้าอยากจะให้ก็ ไปให้พระที่วัดก็ได้ ใช่ไหมเอาไปถวาย เงินเท่านู้นเท่านี้ก็ยังได้เลยยังจะได้บุญมากกว่าอีก แล้วถ้าให้เขาอย่างนี้นะ ณเดชน์ไม่ได้อิจฉานะ ถ้าให้เขาอย่างนี้ถามว่าจะให้เขาตลอดชีวิตไหม อยู่ๆคนทำงานไม่เป็น ให้จนว่าไม่รู้จะให้ยังไงพอให้แล้วเนี่ย ของที่ส่งไป มันเกิดเหลือขึ้นมา ก็พาไปให้คนนู้นคนนี้ นอกบ้านอีกซึ่งก็ไม่รู้นะเป็นญาติพี่น้องกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตามความ ความเนี้ย ความ ความน้าแต่นะความ ความยายหรือความเนี่ยเขาไม่ได้เลยเลยนะเนี่ยเขาว่ากันนะเขาไม่ได้เลยนะแต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนของ พอของเข้ามาเนี่ย ของที่เข้ามาก่อนเนี่ยไม่เอาแล้วไม่ชอบแล้วซื้อของใหม่เข้ามาของนี้ที่เขาให้ เอฟ ซี เขาให้มา ก็ไม่รู้เอาไปไหนก็ไม่รู้ได้นะนี่ณเดชน์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเออ อยู่กันกินอย่างหรูหรา เที่ยวอย่างหรูหรา อ่า นี่เรื่องคดีทนายก็ไม่หากันเลย ทนายไม่หากันเลยนี่ทนายก็ถอนตัวกันไปแล้ว แต่ทำไมไม่หาทนายคนใหม่เข้ามานี่ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่หาทนายคนใหม่ หรือจะให้ทนายเข้ามาหาอ่าเนี่ยที่ว่านักเรียนบอกว่าเป็นเรื่องที่แปลก ทำไมต้องให้ อ่า ท่านทนายก็เข้ามาหาทำไมเราไม่ไปหาทนายหาทนายคนไหนก็ได้มาสู้คดีกันนะมันเสร็จเรื่องคดีคดีกันไปก่อน แล้วเรื่องเที่ยวไว้ว่าทีหลังเรื่องซื้อก็ว่าทีหลังจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ให้มันเที่ยวทำตัวเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เราไม่ได้ทำเราไม่ได้อะไรก็หาหลักฐานหลักฐานอะไรมาไปสู้ที่ศาล นะไปสู้กันที่ศาล พอมันจบตรงนั้นแล้วทุกอย่างมันก็จะจบมันไม่มีอะไรแล้วทีนี้เที่ยวสบายเฉิบเลยใช่ไหม แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แต่นี่ไม่ ไม่ ไม่รู้สึก หนาวไม่รู้สึกร้อนนี่หน้าหนาวแล้วก็ไม่หนาว ยังมีกระจิตกระใจที่จะไปเที่ยวอีก เออ ไปเต้น ไปร้องเพลงไปเต้นแรงเต้นกา ไอ้เรื่องไปไม่ว่าแต่ว่า คดีมันกระกระซังอ่ะหลายคนก็ไปดูกัน เอฟ ซี ก็ไปดู เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ฝ่ายฝั่งนู้นน่ะนะลองดูเลย ก็ไม่รู้ว่าเงินมาอย่างไหน เอาไปเที่ยว ร้องเพลงเสียก้านู้นก้านี้กันนั่นขึ้นไปอยู่กันบนดอยที่ไหนอ่ะ อ่า ไม่ได้อิจฉานะมีตังค์มีอะไรก็เอาไปเลย จะไปเที่ยวที่ไหนก็เรื่องของท่านเลยครับแต่เรื่องคดี มันเป็นเรื่องของชีวิตนะ คิดให้ดีนะอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงนะหาทนายดีๆหน่อย แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะมันลงเอยยังไงเรื่องคดีนะก็ว่ากันไปเองนะ แต่ถ้าเกิดว่า หาทนายไม่ได้หรือยังใช้ทนายคนเก่านี่ ก็ระวังกันสักนิดหนึ่ง ระวังกันสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่า ไปเหน็บเขาไว้เยอะนะ วงแหวนรอบนอกอ่ะเหน็บเขาไว้นะเหน็บทนายไว้หลายหลายเรื่องอ่ะ เอาเขาได้เงินได้ทองอะไรบ้างเออ ตีงู กับทนายตีไหนก่อน เขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะเออ ถ้าเกิดว่ายังหาทนายไม่ได้ยังใช้ทนายคนเก่านี่ต้องระวังกันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเห็นว่าเขาทำให้ฟรีนะฟรีแบบไหนก็ไม่รู้ได้ นะถ้าเกิดเขา ไม่อยากทำแล้วเนี่ย <laughs> เขาไม่มีกระจิตกระใจทำแล้วเนี่ยเกิด มัน อย่างนู้นอย่างนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยณเดชน์ก็ไม่อยากจะพูดอะไรตรงผงเผงผงฝางนะเออ ใช่ไหมเขาไม่อยากทำแล้วนี่อ่าเป็นไปได้ไหมอ่ะ เขาไม่อยากทำแล้วเนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะเปลี่ยนพล้ำได้นะ เปลี่ยนพล้ำได้ณเดชน์ก็ ไม่พูดถึงอย่างนั้นเนี่ยนะไม่พูดถึงอย่างนั้น เอาแต่เที่ยวเห็นไหมเอาแต่เที่ยว กระดงคดีไม่ได้สนใจถือว่าเป็นเรื่องรองเรื่องคดีเรื่องหาท่านทนงทนายมาถือว่าเป็นเรื่องรองก็แล้วแต่ความคิดนะก็แล้วแต่ความคิด แต่ว่า เอฟ ซี ทั้งหลาย ก็ คิดจะโอน เร็วหรือโอนช้าก็แล้วแต่ก็คิดแต่ก่อนนะไม่ใช่มีเงินมีทองแล้วเที่ยวไปให้คนนู้นคนนี้คนนั้นหรือจะให้คนนี้ก็แล้วแต่นะไม่นั้นถ้าเกิดแบบนี้ โอนให้กันทุกคนทุกคดีแบบนี้ติดหรือบ้านเมืองบ้านเราเมืองเราไม่รู้จะอยู่กันยังไงนะ เออ คนคนหนึ่งที่เนี่ยอยู่เหมือนราชาแล้วอยู่ที่งานการไม่ต้องทำแล้ว แต่ว่า ณเดชน์มองว่าแก แกเครียดมั้งเนี่ยถ้าไม่เครียดก็ไม่ไปอ่ะ นะถ้าอยู่บ้านยัง ร้องกัน น้ำตาไม่รู้เท่าไหร่เลยนะ หรือไม่ก็นอนยาวเลย ความเครียดเนี่ยมันออกหลายอย่างนะเนี่ยความเครียดนะ การไปเที่ยวไกลๆนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของความเครียดนะเครียดมากไปไกลแล้วเครียดมากกว่านั้นอีกนู่นไปยาวเลย ยิ่งเครียดยิ่งไปยาวไปไกลเลย อ่า นี่ก็สามสี่วันแล้วกลับมาก็ไม่รู้ว่าจะมาร้องไห้หรือมาร้องเพลงต่อก็ไม่รู้นะอ่าก็ไม่รู้ ยังไงก็กวาก เอฟ ซี ทั้งหลาย อ่า เหมือนที่น้าแต่พูดไว้ จับยั้งกันสักนิดคิดกันสักนิดว่าจะโอนเงินให้หรือไม่ อ่า ไม่ใช่ว่าโอนให้อย่างเดียว ถามจริงเถอะเงินมากนักใช่ไหม ถ้าเงินมากนัก โอนไปเลยโอนไปให้หมดเลย <laughs> ณเดชน์เชียร์เต็มที่ถ้าอยากจะโอนนะมันคิดกันยังไงณเดชน์ก็ยังงงๆเนี่ยโอนมาได้ยังไง เงินไม่ใช่หาง่ายนะ ยิ่ง ตอนนี้ด้วยนู่นนี่นั่นหลายเรื่องหลายหลายอย่างเลย ประเทศก็เพิ่งจะเปิด <laughs> เออ ถ้าคิดว่าจะหาหาเงินโอนเงินเนี่ยถ้าคิดว่าจะโอนเงินให้คนนู้นคนนี้คนนั้นนะไปให้เด็กกำพร้ายัง ยังจะดีได้กว่า เอานักเรียนก็พามากวางกันไว้เรื่องเงินเรื่องทอง ไม่ใช่ของหาง่าย อยากจะทำบุญก็ไปที่วัด เห็นกันชัดๆกันเลย นะ แต่ถ้าคิดที่จะมาโอนตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยครับ อ่าแล้วแต่ท่านแต่ระมัดระวังกันหน่อยระมัดระวังกันหน่อยเดี๋ยวจะมานั่งร้องไห้ทีหลังว่าแต่กูไม่โอนก็ดีกว่าอ่าประมาณนั้น คิดได้ได้ที่ตาสว่างกันเยอะเลยนะบอกให้ หลายคนก็ถอยกันมาเยอะแล้วเห็นไหมแต่อยู่ยิ่งอยู่ยิ่งหมดนะ เอฟ ซี นะเด็กบอกให้ยิ่งอยู่ยิ่งหมดนะ เออถ้าไม่โอนให้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่โอนให้ก็ไม่เป็นไร เพราะเงินมันหายากเหมือนที่น้าเดชบอกกันอ่าคิดให้ดีก่อน ก่อนที่จะโอนเงินน่ะ อ่าไม่รู้ใครเข้ามาดูณเดชน์บ้างหรือเปล่า <laughs> ฝั่งนู้นเนี่ยนะเออ เอฟ ซี เอฟ ซี ฝั่งนู้นเนี่ยเออณเดชน์ก็ ก็เตือนมาบอกไว้การโอนเงินให้กันให้คนโน้นนี่มันไม่ผิดมันด้วยเสน่หาแต่ว่าคิดให้ดีนะ คิดให้ดี ผมคิดได้หนักแหละอ่า แต่ไม่ใช่ว่าโดนพวกมิจฉาชีพก็ไปอีกจุ้งเลยทีนี้ยุ่งเลยได้ดูที่ว่ามันไปยังไง ฝั่งโน้นก็เข้ามาไม่รู้ใครต่อใครเต็มไปหมดแล้ว อ่า บางคนก็เข้ามานี่ ซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นแต่ของไม่ได้เงินโอนไปแล้วอ่าโอนไปแล้ว บอกว่าอย่าโอนบอกว่าอย่าโอนอยากได้ได้เงินได้ทองอยากจะได้ทองได้เพชรไปที่ตลาดเลยไปร้านทองร้านเพชรได้ของแท้บางทีเขาส่งมาให้อาจจะเอาของเก๊มาให้ก็ได้เอาของชุบมาให้ก็ได้ ออกไปเองมีตังในกระเป๋าไม่ต้องกลัวอะไรออกไปที่ตลาดซื้อร้านทองเลยถ้าอยากซื้อทองอยากซื้อเพชรอยากซื้อสร้อยไปเลย ไม่ใช่ว่าซื้อกันทาง ออนไลน์อย่างนี้มันอันตรายเราไม่รู้ว่าของแท้ของเก๊ไงไม่รู้ใช่ไหม นั่นแหละ หลายคนเนี่ยเที่ยวโอนเงินให้เขาไปก่อนแต่แล้วของไม่ได้ เห็นไหม มีปัญหากันอยู่ว่าจะทำไงจะทำแบบนี้ต้องคิดให้ดีนะคนที่ซื้อของในทางออนไลน์โดยเฉพาะพวก พวกที่เป็นของทั้งหลงทั้งหลายมันจะเป็นของแท้หรือเปล่าอย่างนั้นอ่า คิดดีแต่อยากจะไปซื้อไปซื้อถึงที่เลยมันมีอยู่ไม่ว่าซื้อทองซื้อเพชรไปถึงที่เลยถึงร้านเลยก็ได้ของแท้แต่ถ้าเกิดเขาส่งแบบนั้นเราไม่รู้เกิดเขาส่งของที่ชุบมาทำไงอ่ะใช่ไหมพอให้เขาตรวจเนี่ยอ้าวโดนของชุบมาเสียไปแล้วเป็นสี่ห้าพันเป็นเป็นหมื่นอย่างเงี้ย ใช่ไหม เนี่ยขอฝากไว้ขอฝากไว้ ณเดชน์ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมณเดชน์นะแล้วก็ก็เจอกันใหม่แล้วก็ฝากเรื่องนี้ด้วยอย่าโอนเร็วนะอย่าโอนเร็วคิดไว้ก่อน ตึกตรองตึกตรองไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราสมควรจะโอนไหม อ่า อย่าโอนมั่งโอนพีกันนะ <laughs> อย่าโอนมั่งโอนพีกันนะ เออขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมณเดชน์นะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ